สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราเราปล่อยวัวละ เราปล่อยวัวละ วัวก็จะมุ่งหน้าไป หาต้นมะม่วง มุ่งหน้าไปหาต้นมะม่วงไปหากินลูกมะม่วงที่ ที่ ที่มันหล่น ความจริงแล้วมะม่วงมันหมดแล้วล่ะ เก๋าว่าไงลูกเก๋า เก๋ามาเลยเหรอลูก โอ้ยวันนี้ไม่ได้เอาเตรียมไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมเอา เอากล้วยมาเดี๋ยวเย็นลูกเย็น อ่าเห็นไหมล่ะ พอพอโอ้โห เขาอย่าชนพ่อสิลูก เขาเขาเขาไม่มีมะม่วงกินแล้วเขาเขาเลยเดินชน นะครับ เดินชนเลย เขาชักเกเรแล้วเนี่ยนะลูก เกเรแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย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 มามาเกเรแล้วเก๋าอ่ะ ใช่ไหมลูก เกเรแล้ว เดี๋ยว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  เออ ไอ้เก๋าไอ้เก๋ามันเกเรว่ะ น่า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  ไอ้เก๋ามันเกเรแล้วมันไม่ไม่มีไอ้ไม่มีกล้วยมันกินมัน มันเดินชนเลยอ่ะ มันเดินเราหันหลังให้มันเดินชนตูดเลยอ่ะ เดินชนก้นเลย
นาง
อ่าไปลูกไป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  ไปไปไปอ่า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  เร็วเร็วเร็วไปลูกไป ไป อ่า
ไปดู กลับอ่ะ ทนแล้วบ่ ต่ำเลยว่าบ่มีอาหารให้มัน
นะ
ไม่พอใจแล้วนี่
อ่าไม่พอใจวิ่งตำเลย <laughs> ตามก้นจึ๊กเอาอะไรวะไอ้เก๋า เก๋าเริ่ม เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว
ดีเด้ อ วาย อ่า
<laughs> มามาลูกมาเดี๋ยวเย็นเย็นค่อยกินลูก เย็นเย็นค่อยกินเย็นเย็นค่อยกินเออ
อีดื้อ
เจ้ามามีนานี่
ดื้อสุดยอดเลย
<laughs> แต่เขาเขาเขาสมบูรณ์น่ะเขาสมบูรณ์
เออสมบูรณ์โจโจล่ะ
อ่าเขาสมบูรณ์มาก แต่ถ้าเก๋านี่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เขาก็ยังไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่แต่เริ่มเริ่มแล้วล่ะตอนนี้เริ่มแล้วล่ะเริ่มดื้อแล้วล่ะ ไม่พอใจอ่ะไม่มีอาหารให้ชนซะนี่ ชนซะอ่า ทุกการทุกวันจะเป็นอย่างนี้แหละพอถึงเวลาปุ๊บแต่เขาไม่ได้ไปกินต้นโน้นน่ะ ต้นโน้น เดี๋ยวผมจะไปดูว่าต้นโน้นมันมีมะม่วง ร่วงไหมเพราะมันบนต้นมันยังมีลูกอยู่ นะครับถ้ามีมะม่วงร่วง เราก็จะเก็บไปให้เขา เขาเอ้ย เขาเขายืนเขารอผมน่ะเห็นไหม เขารอผม รอว่าอ่ามา แล้วเพราะว่าเขาอยากจะ กิน อ่า ไปลูกป่ะ ไปลูก วันนี้เดี๋ยวกินเย็นลูกกินเย็น เย็นเย็นพ่อเอา กล้วยให้กินวันนี้ วันนี้ให้สองลูกเลย มันจะตามไอ้เก๋ามันจะตาม เฮ้ย เก๋าเอ้ยมา เออไปไปลูกไป ไป ไม่พอใจก็ชนเลยเหรอลูก
น้องมา
<laughs>
เดินตามก้นต้อย
ตามต้อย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  วัวเขาเป็นอย่างนี้แหละเขามีความจำดี เขาเคยได้กินเขาต้องได้กินเออเดี๋ยววันหลังต้องมาขูดไอ้เนี่ย เอาไปปลูก เอาเอาไปปลูกดินน่ะ
เลย
ไอ้ดินที่มันเป็น
ทำเป็นดินปลูกบ่
เอาไปปลูกไอ้ต้น ต้นไอ้โป๊ยเซียน ทำไมลูก ฮะ วันนี้วันนี้อยากได้กินเหรอลูกโอ้โห เป็นความผิดฉันแล้วเนี่ย
กล้วยสุกแล้วล่ะคือหนึ่งละ
เหรอ
นี่นี่นะ
เหรอ
ผมบักมาเถอะ
ถูกก็เหรอ
สุกแล้วคือหนึ่ง
อืม
คาดเกลือเลย
เหรอ เขาตัดเลยตัดเลยกำลังกล้วยเมื่อเช้าไม่ได้ใส่ไม่ได้มีกล้วยใส่บาตร
โอ้ยวันนี้มันก็เอาเกสรไม่ได้แล้วนี่
ทำไมอ่ะ
ผสมกันมา
มันแตกก็เปล่าวะ
ได้ลุง
มันแตกก็เปล่าวะ
ไม่รู้ว่ามีแต่ก็ ช่อใหญ่สองช่อต้นหมอน
แตกไหมอ่ะ
อะไรยังมันเนี่ย
มันจะไม่แตกก็ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้มันเหยียบท่อ ยังไม่ได้ไปดู
เออ ผมว่ามันมี มันมีไอ้ ไอ้ปุ๋ยนะปุ๋ยขวดเขียวนะ ขวดเขียวในเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ เขา เขาฉีด เขาให้ปุ๋ยเนี่ยเอาไปให้ เอามาให้ปุ๋ยทางใบเนี่ย ไอ้ต้นต้นพวกเนี้ย เขาบอกมันฆ่าเพลี้ยได้ด้วย เขาบอกมันฆ่าเพลี้ยได้ด้วยเดี๋ยวผมจะออกมาให้ ผมก็ลืมลืมไปแล้วอ้าวเก๋าลูก โอ้ โอ้ โหไม่ไปไหนเลยมั่วเมี่ยอยู่ที่ไหนเอา เอา ครีมครีมก็มามั่วเมี่ยด้วยเหรอลูก
เออ
อืม แต่ว่าเห็นไหมว่าขนมันไม่ไม่หยองคือตอนแรกเนี่ยมันมันเหมือน
ขนฟู
มัน มันเหมือนไอ้ที่มันขาดอาหารน่ะมันก็ขนมันจะหยอง
ขนฟู
อ่าพอ พอมีอาหารพอแล้วมันก็ ขนมันก็จะดีขึ้น ผิวหนังก็จะดีขึ้น
น่ะ ขี้ดื้อซอกซอกแซกแซก
ไอ้นี่มัน มันวาเลนใช่ไหม
ไอวาเลนกุมพัน
อ่า ฮะ กุมพันเหรอ
ไอวาเลนตัวดำเนี่ยตัวโนนไอกุมพัน
ไอ้ตัวโน้นนะกุมพันนะ
อ่า
อ่า เจ้ามีนานี่มันหม้อแม่หม้อแม่แม่ แหมมันยอมมันยอมมันยอมมันจริงๆ อ่า ไอ้ท้องแกจะกินไอ้ ไอ้ มะม่วงหาวมะนาวโหเหรอลูก เป็นไงล่ะลูกฮะทอง เนี่ยวัวเขาก็จะเชื่องอย่างนี้แหละ เจ้าตัวเนี้ยที่เขาเขาจะขายอ่ะ หมื่นกว่าบาทนี่ไม่ได้ต้องอย่างน้อยก็ต้องสองสองห้าเนี่ยตัวโตแล้วอ่ะ ตัวโตแล้ว แต่ถ้าปีหน้าแล้วก็ใช้เป็นพ่อพันธุ์ได้ต้องดูแต่ลักษณะเขาก็ดีนะกล้ามเนื้อเขาก็ดี นะกล้ามเนื้อเขาก็ดี อ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเล่นจะชนนะแก ถ้าเล่นอย่างนี้ฉันเล่นด้วยไม่ดูไม่ไหวเว้ยฉันแก่แล้วเว้ย อ่านะครับ มะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยถ้าใครอยากจะเอาไปรับประทานก็แวะมาเลยนะครับมา มาเก็บเอาเลยมาเก็บเอาเลยแต่ตอนนี้กำลังออกดอก เยอะทีเดียว อ่าอ่า อย่างที่ผมว่าเลยที่จริงมันจะดกมาก แต่ว่ามันเกิดบังเอิญมันเป็นเพลี้ย เชื้อเพลี้ยราดำอ่ะ อ่ามันมันก็ทำให้ต้นมัน เหี่ยวไปเยอะนะครับ ดอกก็ไม่ค่อยติดนะครับ อ่าปีหน้าเนี่ย ปีหน้าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอา ผมเคยซื้อ ซื้อปุ๋ยกับอ่าท่าน พลโทเสนิทไพทองไว้ อ่าก็ ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบแต่ปุ๋ยชนิดเนี้ยเขาจะฆ่าพวกเชื้อราได้ด้วยผมก็จะ เอาให้ คุณสันทัดเขาลองลองให้ดู ทั้งมะนาวทั้งมะนาวและทั้ง มะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย มันก็จะมีเชื้อรานะครับ วันนี้ขอลงอขอลงคลิปแค่นี้นะครับ ช่วยกดติดตามกด ติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์ นะครับกด อ่า อ่ากด ติดตามให้เป็นสีดำด้วยนะครับ ฝากช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ กับช่องแม่กระต้อย อ่ากับช่องชวลาแม่กระต้อยนะครับ ฝาก ช่วยกดติดตามจะได้ อ่า ได้ไม่พลาดคลิป ที่คนแก่ทำอยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ